สวัสดีครับ คนปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะปั่นตามกลุ่มอีกวันหนึ่งครับ ตามกลุ่มเสือต้นยาง ออกไปเที่ยวนะครับ อีกวันหนึ่ง ปั่นยาวๆ ไม่รู้จะปั่นไปไหนครับ ตามไปดูกัน ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ที่สำคัญนะครับกดติดตามนะครับ เราจะได้ปั่นไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับ วันนี้อากาศเย็นครับ หมอกเริ่มออกมาแล้ว ตอนนี้ สิบเจ็ดองศาครับ สิบเจ็ดองศาของเชียงใหม่นะครับ หมอกเริ่มมาแล้วครับสวยงามมาก ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ โอเคครับ ไปกันครับ ไปกลุ่มครับ โอเคครับวันนี้แดงออกมาคนเดียว บินเดียว ได้หัวลากหนึ่งหัว อันนี้มีหัวลากแค่หนึ่งหัว ก็ยังดีครับ อันนี้มีเพื่อนปั่นแล้ว นะครับยาวๆ วันนี้จะไปไหนไม่รู้ ไปครับ ตามไป วันนี้แดงออกมาคนเดียว <laughs> วันนี้เป็นวันที่เงียบมาก อากาศ สิบเจ็ด องศาก็น่าจะ ออกมาปั่นนะครับ สนุกมาก อากาศประมาณนี้ เย็นๆ ไปครับยาวๆ ไปเหมือนเดิม คนเดียวสองคนก็ไป เจอกลุ่มข้างหน้าก็ไปครับ ไปครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปเยอะนะครับ เราจะไล่มาลากขึ้นไปเยอะ ตามไปตามไป ตามไปตามไปตามไปครับตามไป โอเคเราลงฝั่งนี้มาแล้วครับ นี่ไปสองคน นี่ไปไหนดีเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับ
เรื่อย
ใกล้ๆครับเบาๆครับ
ๆใกล้ๆพอเนาะ
หนาวครับ
หนาว
ไม่มีใครออกสักคน บ้านเจอกัน
เมื่อวานเจอวันที่ เมื่อวานเจอวันที่วันนี้หายเลยนะ เงียบเลย วันนี้ไปไหนดีไปก่อน เนาะ ปั่นขึ้นดอยก้อมดีกว่า อ่า โอเคครับวันนี้เราขึ้นดอยก้อมกัน สองคน นะครับ โอเคครับวันนี้ไปสองคนนะหาเพื่อนข้างหน้า หาเพื่อนข้างหน้าตามข้างหน้าครับครับ ครับไปครับ วันนี้ปั่นยาวๆสองคนขึ้นดอยเล็กๆของเหนือพอครับ นะครับยาวๆ ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านคนเวียงนะครับ เป็นเราวงแหวนที่สาม ครับ เราหันหน้าไปที่ สี่แยกเสมอ นะครับ โอเค มาถึงแยกเสมิงครับ ติดไฟแดงนิดหน่อย รอแป๊บนึง โอเคตอนนี้มาถึง แยกเสมิงแล้วครับ รอไฟแดงแป๊บนึง เราไปกัน โอเคไปเดี๋ยวแล้วนะครับ ตอนนี้เราออกจากแยกเสมิงนะครับ มาถนนราชพฤกษ์ ครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชพฤกษ์ ไปวงเวียนช้าง ไปสวนหลวงราชพฤกษ์ครับ ไปครับยาว ยาวครับยาว ในสปรี ครับ ไปครับยาวๆยาวๆ ตอนนี้เราเข้าถนนราชพฤกษ์นะครับ ไปไหนครับ ไปขึ้นโลกเนาะครับเอาไป ไปด้วยกันครับ นะครับอย่าไป ถ้าเราปั่นออกมาเพื่อซื้อโลกนะครับ ช่วงนี้คนกำลังจะออกมา ช่วงหกโมงครับ หกโมงเช้า ตีห้าครึ่งหกโมงประมาณนะครับคนเริ่มออกมาเที่ยวกันวิ่งกันนะ เพราะว่า อากาศมันเย็น อากาศเย็น หน้าปั่น หน้าวิ่งครับ ไปครับไป เราจะไป โรงเรียนช้างนะครับ ขึ้นดอยกอม เอาไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่านมาอีกหนึ่งคู่แล้วครับ นะครับ เอามาถึงสี่แยก ราชพฤกษ์ครับ ซ้ายไปบางขวาไปในเมืองครับ ตอนนี้ไฟแดงครับชะลอนิดนึง โอเคไฟเขียวแล้วครับไฟเขียวไกลเลย นะครับไฟเขียวครับ เอาไม่ทัน จอดไฟแดงครับ สวยๆ เอาไฟแดงเหมือนกัน โอเคครับ ไฟเขียวแล้วครับถนน เฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์นะครับไป ไปกัน ยาวๆครับไปยาวไป โอเคครับตอนนี้เรามาถึง วงเวียนช้างแล้ววงเวียนประจำแล้วครับ เรามาสาย มีใครจะไปหรือเปล่าไม่รู้หรือเขาไปแล้วไม่รู้ เรามาสายวันนี้ วงเวียนช้างจะเงียบหน่อย นะ มีปลาปลายครับมีปลาปลาย ครับ ครับเราไป ดอยกอมต่อครับ ครับ ไปครับยาวๆไป ตอนนี้หกโมงกว่ายัง ฟ้ามืดอยู่นะครับมองไม่เห็นเลย ไปครับไป เรามาถึงดอยคำนะครับ แต่เราไม่ขึ้นดอยคำวันนี้ เราจะปั่นไปเที่ยวดอยกอมครับ นะครับ แสงสว่างเส้นหลังดอยคำนะครับ จะมืด <laughs> มองใน โทรศัพท์อาจจะมืดครับแต่มองข้างนอกไม่มืดนะครับ ไปครับไป อย่าไปอย่าไป ตอนนี้ผ่านดอยกอมมาแล้วครับ เอาปั่นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วลงเร็วครับเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ครับ เรา เราลงมาถึงบ้านโป่งแล้วครับ ครับยาวๆตามผมปั๊บ ตามหัวลากไปเหมือนเดิมครับ ครับยาว ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มจับออกมาแล้ว ครับยังตามหัวลากอยู่ เดี๋ยววนกลับไปวงเวียนช้าง เดี๋ยววนกลับไป ที่วงเวียนช้างอีกรอบ นะครับ สวนรถไฟที่สาร ตอนเช้า ครับยาวไปยาวไป สวัสดีครับ อันนี้เราหันหน้าเข้าบ้านป้อนน้ำ บรรยากาศสวยมาก เริ่มสว่างออกมาแล้ว นะครับ ครับ เทศบาลหนองควาย ครับ บรรยากาศสองข้างทาง สวยงามนะครับ ตามไป ตามไปตามไป รีสอร์ท ต่างๆครับ อย่าไปครับอย่าไป ตามไปครับตามไป โอเคครับตอนนี้เราเข้าบ้าน ป้อนมาแล้วนะครับ ครับ ครับ เราออกจากบ้านป้อนจะเข้าเพื่อชนโลกครับนะครับ ครับตามเวลายาวๆ ไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยครับ โอเคครับไปครับไป นี่ครับยาวๆ โอเคตอนนี้เรากำลังมาลากกัน มาทะลุ พิษณุโลกแล้วนะครับ โอ้ที่ไนท์ซาฟารีครับ ครับ ของพิษณุโลกครับ เอายาว เอาแล้วตอนนี้เราก็มาถึง พิษณุโลกแล้วครับ วงเวียนช้างแล้ว แยกตรงนี้นะแดง ครับผม วงเวียนช้างครับ นี่คือวงเวียนช้าง ครับ เอาแล้วก็ ไหลยาวๆมาถึงราชพฤกษ์ครับบนเนินช้างแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งครับผม ครับวงเวียนช้าง ไม่ได้จอดหลายปีแล้ว เพิ่งจะผ่านผ่าน นี่ครับคือวงเวียนช้างเรา วงเวียนช้างวันนี้นกเต็มครับ <laughs> ครับ เนี่ยช้างเรียกวงเวียนช้าง ครับ แต่นกเต็มเลยครับวันนี้ อันนี้นกเต็มเลย วันนี้สายแล้ว นักปั่นน่าจะออกไปทางอื่นแล้ว หรืออาจจะกลับบ้านกันแล้ว ครับผม ส่วนมากนักปั่นจะมาถึงตรงนี้เราจะขึ้นดอยกอมหรือดอยคำครับ โอเคแล้ววันนี้เราถือว่าวนกลับมาสายครับ สุดท้ายครับวันนี้ไม่จบ ปั่นไปไม่จบ วนกลับมาขึ้น พระธาตุดอยคำอยู่ดีครับวันนี้ นะครับขึ้นไป ขึ้นไปครับ สวัสดีครับ ครับไปเรื่อยๆครับเบาๆไปเรื่อย ขึ้นดอยคำนี้ก็ ค่อยๆขึ้นนะครับใจเย็นขึ้นไป ต้องมีจังหวะครับ ขึ้นดอยโอเคครับไปครับ ทางขึ้นดอยคำนะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ หักศอก หักศอกขึ้นมาครับ ไป นี่ครับเสือภูเขาตัวจริง ค่อยๆปั่นขึ้นไปครับ <laughs> ว่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกเจ็ดครับ
โอ้หกสิบเจ็ดแล้วยังแข็งแรงอยู่เลย
ครับ ค่อยๆไปครับ
เอา ปั่นบ่อยไหมพ่อ
ต่อทุกวันครับ
ปั่นทุกวันเลยเหรอ
ขึ้นดอยคอมนะ
อ๋อ
นี่เราขึ้นมา ขึ้นบนหวยบาทหก ครับ ปั่นทุกวันครับผม
อ๋อ เอา
อยู่ไหนครับ
ของผมอยู่หางดงครับ
ในประเทศหน้าป่าไม้ครับ
อ๋อครับผม ก็จะไปดอยกอมเนาะ หาคนขึ้นนะครับ <laughs>
ได้พอดี
เอา โอเคครับ เราขึ้นมา ถึงนั่นนะครับอีกรอบนึงครับ เหนื่อย <laughs> หอบเลยอะ นะครับขึ้นต่อ นะครับขึ้นต่อไป วันนี้ วันนี้ไล่ไปโดยคำไปโดยกองครับ ไล่เสือแดง ไล่เสือแดงต้นยางเสือต้นยาง ไปโดยกอง ไม่พอ ขึ้นได้คำอีกรอบ นะครับ โอเคครับไปครับ เจอกันลานจอดรถ นี่เราขึ้นมาถึงแล้ว ข้างบนแล้ว ครับองค์พ่อใหญ่ครับ ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วครับ พักเหนื่อยก่อนครับแป๊บนึง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วครับ ไป โอเคมาถึงแล้วครับแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อย เราจะเดินเข้าข้างหลังนะเราจะเดินเข้าไปข้างหลัง ไปครับเข้าไปครับ นะครับ นอนนะ นะพระธาตุ ตรงนี้จะเป็นมุมไหว้ หลวงพ่อทันใจครับ ทันใจยังไง นะครับเราไปข้างนอก ไปดูวิวข้างนอกกัน ครับ ตามหาคนสวยคู่นี้แล้วสวัสดีครับ ผมเห็นรถแวบๆผมนึกว่าไปไหนกัน นะครับ ครับผม
พี่อยากมาคนเดียว
มาคนเดียวครับขึ้นขึ้นดอยมาคนเดียว นะครับ นี่คือด้านหลังของ หลวงพ่อนะครับ นี่ดูดอยคำครับ ครับวันนี้วิวข้างบนดอยคำวันนี้นะครับเช้าวันนี้สวยมาก ครับผม ครับความสวยข้างบนนะครับ ดูเป็นทริป ท้ายทริปท้ายคลิปวันนี้นะครับ ทริปเที่ยววันนี้ เราขึ้นดอยกอม ไม่พอครับขึ้นดอยคำอีกทีนึง แล้วกลับบ้านครับนี่ครับคือมุมด้านหลังนะครับมุมเที่ยว ของดอยคำครับ
ไป ชอบมาเหรอ มาลูกมา
ท้ายมาเจอ หนุ่มสาวสาวสวยคู่นี้ครับนี่ครับท้ายคลิปผมวันนี้ ครับ ที่ดอยคำครับ บนดอยคำ โอเคครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คนมักปั่น Channel ครับ จบได้จบเพียงแค่นี้ วันนี้เราไปขึ้นดอยสองดอยครับดอยกอม ไล่กับ แดงเสือต้นยางครับ ไปรอบหนึ่งกลับมา ไม่พอขึ้นดอยคำต่อ มาเที่ยวดอยคำต่อ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ เราจะไปเที่ยวด้วยกันครับผม โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย จบนะครับจบกับสาวสวยหนุ่มหล่อคู่นี้ครับบ๊ายบายครับ คนมาปั่น Channel ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย